อีกฝั่งครับ มุมกาแฟนะครับเด้ออันนี้ก็มี สวนหย่อมสวยเห็นบ่ ฝั่งด้านนี้ครับ สำหรับคนที่ เดินเมื่อยแล้วก็มา กินข้าวครับทางนี้ เข้าห้องน้ำห้องในก็มาทางนี้นะครับเด้อ มามุมด้านนี้ นะครับ นี่ ร่มรื่น ผมถูกหกตัวสองใบรางวัลที่หนึ่งก็สิได้บริจาคต่ออีก สองล้านเนาะ ซอยหลวงพ่อทำบุญอีก สองล้านบาท อืม อีกมุมหนึ่ง สวยงามคือกันครับ อืมสวยงาม อีกด้านนะครับสำหรับผู้อยากเข้าห้องน้ำนะครับอีกเด้อมุมอีกเด้อ สังเกตมา ตรงจุดพระปรางนี่ ห้องน้ำชายหญิงห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับเด้อปวดท้อง เลยร้านกาแฟมานิดนึงมาร้านกาแฟ เดินตรงมากะมีห้องน้ำตรงนี้นะครับเด้อ ป้ายห้องน้ำอยู่ด้านบนเห็นบ่ นี่ครับ